สวัสดีครับท่านผู้ชมกระผมแอดมินแซมขอนำเสนอ 20 คำคมธรรมะส่งต่อเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เสียงโดย AI ผิดพลาดตรงไหนกราบขออภัยด้วย คำคมธรรมะสอนใจเป็นวลีที่เรามักหยิบขึ้นมาเตือนสติตัวเองในวันที่อาจท้อหรือต้องการแรงบันดาลใจรวมไปถึงวันที่ได้เข้าวัดทำบุญก็อยากจะหาข้อความความหมายดีๆมาเป็นคำบรรยายภาพวันนี้ จึงได้รวบรวมคำคมธรรมะที่มีที่มาจากพระเกศอาจารย์และประชาชนทั่วไป โดยเป็นคำคมที่ใช้กันแพร่หลายรวมไว้ที่นี่ 1. เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร 2. คบคนเช่นไรย่อมเป็นคนเช่นนั้น 3. บุญย่อมปกป้องรักษาและคุ้มครองคนดีและผู้ประพฤติดีเสมอ 4. วันที่ดีที่สุดคือวันที่ได้ทำความดีและสะสมบุญ 5. เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็เป็นเหมือนวันวานอย่าเก็บเอามาเป็นหนามทิ่มแทงตัวเองอีกเลย 6. การเลือกคบคนดีมีแต่นำความสุขมาให้ 7. บุญวาสนาเป็นสิ่งที่สร้างเองได้หากไม่มีก็ทำให้มีที่มีอยู่แล้วก็ทำให้มียิ่งขึ้นได้ 8. ผู้เห็นโลกเป็นของวุ่นวายนั่นแหละคือผู้มีบุญ 9. เรื่องใหญ่ที่สุดในวันนี้พอถึงพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องเล็ก 10. เรื่องเล่าปากต่อปากกันสุดท้ายก็เป็นแค่คำนินทา 11. ใช้จิตใจที่ชอบตำหนิผู้อื่นมาตำหนิตัวเองใช้จิตใจที่ชอบให้อภัยตัวเองมาให้อภัยผู้อื่น 12. ถ้าเราไม่ทิ้งบุญบุญก็จะไม่ทิ้งเรา 13. ปัญหาเป็นสิ่งที่เราต้องแก้กรรมเป็นสิ่งที่เราต้องชดใช้ทุกข์เป็นสิ่งที่เราต้องดับ 14. ศีลมากมายไม่ต้องรักษาให้หมดทุกข้อรักษาใจให้ดีและกายวาจาก็จะดีไปด้วย 15. แสงสว่างบนท้องฟ้าเกิดจากดวงอาทิตย์แสงสว่างจากชีวิตเกิดจากการปล่อยวาง 15. แสงสว่างบนท้องฟ้าเกิดจากดวงอาทิตย์แสงสว่างจากชีวิตเกิดจากการปล่อยวาง 16. ความจริงใจไม่มีอยู่ในคำพูดและเป็นสิ่งที่พิสูจน์ยากในปัจจุบัน 17. หากถูกคนรอบข้างเข้าใจผิดให้อธิบายครั้งเดียวพอหากเขาไม่คิดจะเชื่อคุณอธิบายไปกี่ครั้งเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี 18. สิ่งที่เป็นอกุศลที่สุดในชีวิตคือการหลอกตัวเอง 19. ความสุขเกิดจากจิตใจที่สะอาดและบริสุทธิ์ 20. ธรรมดาของชีวิตมีแล้วก็กลับไม่มีได้โลกสลับกันไปมาเหมือนมืดแล้วสว่างอย่าเสียใจหรือดีใจกับสิ่งใดให้มากนัก ในชีวิตประจำวันย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอเรื่องทุกข์หากไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ก็จะปล่อยวางและมีเรี่ยวแรงไปทำกิจกรรมอื่นๆเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการอ่านคำคมธรรมะเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจก็ช่วยให้จิตใจเบิกบานสร้างอุเบกขาได้เช่นกัน แอดมินขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขครับ